ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาเฉลยแนวทางในการทำแบบฝึกหัดที่ 7.9 นะครับ การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อ แรกกันเลยนะครับ ในข้อนี้นะครับเราจะให้ หาพื้นที่นะครับ โดยการแสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปดังต่อไปนี้นะครับ แล้วรูปที่เขาจะให้มาเนี่ยจะเป็นรูป ดังภาพนะครับนักเรียนจะสังเกตว่า เป็นรูป คล้ายๆดอกไม้ใช่ไหมครับ ซึ่งในรูปดอกไม้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย รูป สี่เหลี่ยม นะครับ คางหมูนะถ้าเรามองแบบนี้นะมันจะง่าย จะมีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ทั้งหมด กี่รูปนะครับรูปที่1นะครับ รูปที่2นะครับ จะมีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมด กี่รูปนะครับ เดี๋ยวเรามานับกันเนาะ อันนี้รูปที่1นะครับ รูปที่2รูปที่3นะครับ รูปที่4รูปที่5รูปที่6 7 8นะครับ 9 10 11 12 13 14นะครับ จะมีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมด14รูปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ข้อนี้นะวิธีการคิดง่ายๆเลยนะครับ เราต้องหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู1รูปก่อนนะครับ ว่า สี่เหลี่ยมคางหมูเนี้ยมีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่นะจากนั้นเนี่ยเราจะนำมาคูณกับ14นะครับ มีทั้งหมด14รูปเราก็จะมาคูณกับ14เนาะ โอเคนะครับ ถ้าเรารู้ concept แล้วเดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์ข้อนี้กันเลยเนาะ นะครับ โดยข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้เลยนะครับ ก็คือสูตรในการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ โอเคเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำโจทย์กันเลยเนาะนะครับ วิธีทำ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการเขียนสูตรในการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนเนาะ นะครับเท่ากับ เศษ1ส่วน2นะครับ คูณ ผล บวก ของความยาว ด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณสูงใช่ไหมครับ พอเราได้สูตรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการหาพื้นที่นะครับของสี่เหลี่ยม คางหมูกันนะครับโดยสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือความยาวด้านคู่ขนานทั้งสองด้านถูกไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูจากโจทย์เนาะ นะครับ โดยความยาวด้านคู่ขนานด้านแรกนะครับด้านนี้ ยาวเท่ากับเท่าไหร่ ด้านนี้นะครับจะยาวเท่ากับ2นะครับเมตร เราดูได้ไงว่ายาว2เมตรนะให้เราดูจากขีดตรงนี้เนาะ ขีดตรงนี้หมายความว่า2เส้นนี้ยาวเท่ากันนะครับถ้าเส้นนี้ยาวถ้าเส้นนี้ยาว2เมตรนะครับ เส้น สีแดงก็ต้องยาว2เมตรเช่นเดียวกันเนาะนะครับ ส่วนขีดด้านล่างตรงนี้นะครับยาวทั้งหมด4เมตรนะครับ ดูจากขีดเนาะขีดนี้ยาว2นะครับขีดนี้ยาว2เอารวมกันก็เป็น2บวก2เท่ากับ4นะครับทีนี้เรารู้ความยาวด้านคู่ขนาน2ด้านแล้วใช่ไหมครับก็คือ2นะครับแล้วก็4จากนั้นเรามาดูส่วนสูงนิดนึงนะครับว่าส่วนสูงสูงเท่าไหร่ ส่วนสูงนะครับสูงเท่ากับ7 1.75 ใช่ไหมครับ สูง 1.75 เนาะ เมื่อเรารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเรามาจะมาแทนสูตรกันนะครับ เท่ากับ เศษ1ส่วน2เขียนแบบนี้เนาะ คูณนะครับ ผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน2ด้านก็คือ4บวก2แล้วก็คูณสูงใช่ไหมครับซึ่งสูงก็คือ 1.75 นั่นเอง ก็จะเท่ากับ นะครับเศษ1ส่วน2คูณ4บวก2เท่ากับ6นะครับ แล้วก็คูณ1จุดเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเลยเนาะนะครับ จาก 1.75 ครูจะเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนนะครับก็จะเป็น175ส่วน100แบบนี้เนาะนะครับครูจะเปลี่ยน นี่นะครับ 1.75 ให้เป็น175ส่วน100นะเพื่อให้มันง่ายต่อการคำนวณเนาะนะครับทีนี้เรามาทำต่อ2ตัดกับ6ได้ครับ2คูณ1เท่ากับ2 2คูณ3เท่ากับ6นะครับ ทีนี้เราเอา3มาคูณกับ175ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ3คูณ175ใครไม่รู้ทดนะครับทด 3คูณ5เท่ากับ15ใส่5ทด1นะครับ3 7 21บวก1เป็น22เนาะใส่ทด2 3 1 3นะครับบวก2เป็น5ตอบ500นะครับ25ก็จะได้ ส่วน100นะครับโดยตัวส่วนเนี่ยถ้าเป็น1ตำแหน่งนะครับเราสามารถแปลงเป็น ทศนิยมได้ใช่ไหมครับเป็น2ตำแหน่งเนาะ ถ้าเป็นส่วนร้อยนะครับเราจะสามารถแปลงเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้เนาะครับก็จะเป็น 5.25 นะครับ ตารางเมตรนั่นเอง นะครับ อันนี้คือเฉพาะสี่เหลี่ยม นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูแค่1รูปเท่านั้น เฉพาะสี่เหลี่ยมคางหมูแค่1รูปด้านบนตรงนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามีสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมด14รูปถูกไหมครับดังนั้น เราจะนำผลลัพธ์ที่เราได้ตรงนี้นะฮะ ครับผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย มาคูณกับ14นั่นเองเราจะได้พื้นที่ของรูปดอกไม้นี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราทำต่อเลยเนาะ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ดังนั้น พื้นที่ทั้งหมดนะครับก็จะเท่ากับ 5.25 คูณ 14 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเราทดอีกรอบหนึ่งเนาะทดนะครับ การคูณทศนิยมนะครับเราจะเอาจุดออกก่อนนะจะเป็น524คูณกับเท่าไหร่ครับ14 4คูณ4เท่าไหร่ครับ4 4 16 525นะครับ525คูเบอร์แล้วนะ เป็น525คูณ14นะครับ4 5 20ใส่0นะครับทด2 4คูณ2เท่ากับ8บวก2เป็น10ทด1นะครับ4 5 21นะครับ ต่อไปหลักต่อไปนะ ก็จะเป็น1คูณ5ได้5นะครับ1คูณ2ได้2 1คูณ5ได้5เอามาบวกกันก็จะได้0 5 3 7นะครับ ก็จะได้เป็น 7,350 นะครับแต่ตอนเราคูณเนี่ยเรานำจุดออก2ตำแหน่งใช่ไหมครับดังนั้นนะตอนเราตอบกลับมาเหมือนเดิมเราก็ต้องเอาจุดมาคืนด้วย2ตำแหน่งเนาะนะครับก็จะเป็น 73.5 นั่นเองนะครับ ตารางเมตร นะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะก็เขียนตอบ 73.5 ตาราง เมตรนะครับ นั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเนาะ อันนี้ก็สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับโอเคก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการเฉลยแนวทางในการทำแบบฝึกหัดที่ 7.9 นะครับหากนักเรียนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คุณครูด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ